นั่งสบายกว่าเดิมนะติดตามจากคุณใบเตยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พี่ออฟนั่งนานๆ น่าจะเมื่อยนะคะควรจะมีเก้าอี้ผู้บริหารดีๆ
ครับ
ไว้นั่งสักหนึ่งตัว แต่พี่ออฟต้องโทรให้ทันนะคะ
เชิญเลยครับ
คุณผู้ชมคะบอกเลยนะคะว่าเก้าอี้ดีๆเนี่ยก็เป็นเหมือนกับของจำเป็นอย่างหนึ่งนะคะสำหรับใครที่ต้องนั่งทำงาน หรือว่าจะต้องนั่งนานๆเนี่ยอาจจะเกิดปัญหาสุขภาพในอนาคตก็ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ เตยมีเก้าอี้ผู้บริหารที่บอกเลยว่านั่งสบายมากๆ พร้อมโปรโมชั่นดีๆมาฝากด้วยใช่ไหมคะพ่อแม็กคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับใช่เลยฮะคุณผู้ชมฮะ เพราะอะไรเราต้องเลือกเก้าอี้ดีๆในการนั่ง เพราะจริงๆแล้วคนเราเนี่ยนะฮะนอนจริงๆก็แค่ หกเจ็ด ชั่วโมงต่อวันเท่านั้นเองที่เหลือทั้งวันเนี่ยก็นั่งล้วนๆฮะ
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นวัยไหนฮะ เด็กๆนั่งอ่านหนังสือ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็นั่งทำงาน รวมทั้งผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้สูงอายุก็อยู่บ้านนะฮะนั่งดูทีวีด้วย ฉะนั้นอยากให้เลือกเก้าอี้ดีๆนิดนึง เพราะว่าถ้าเกิดเก้าอี้ที่เรานั่งแล้วเรารู้สึกว่ามันไม่สบาย แน่นอนระยะยาวจะส่งผลกระทบนะฮะ
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นศีรษะคอบ่าไหล่หลังเนาะ
อืม
หลายคนเป็นออฟฟิศซินโดรมตั้งแต่อายุยังน้อยนะฮะ
ค่ะ
เลือกเก้าอี้ดีๆก็จะช่วยคุณได้ฮะ
จริง
ก็จะได้นั่งอย่างถูกสรีระ วันนี้อยู่กับ Bruno ฮะ นี่เป็นเก้าอี้ดีๆที่ว่านอกจากจะนั่งได้อย่างถูกสรีระแล้วยังสวยหรูสไตล์ผู้บริหารที่สำคัญฮะ
ค่ะ อ๋อ
นั่งเฉยๆก็สบาย อยากสบายกว่านี้เอนได้ ยืดขาได้และอยากสบายสุดๆ เขามาพร้อมกับระบบสั่นเพื่อการผ่อนคลายด้วย ฉะนั้นถ้าคุณเอนแล้ว
โอ้
ยืดขาแล้วเปิดระบบสั่นแล้ว เข้าสู่โหมดพักผ่อนได้อย่าง full option เลย
ครบเลย
จัดไปได้เลยคุณผู้ชมฮะ
ค่ะ
ดูราคาเก้าอี้เนี่ยตัวใหญ่มากนะ เดี๋ยวขออนุญาตหยิบป้ายนิดนึงฮะ ปกติเนี่ยเก้าอี้หนึ่งตัว
ค่ะ
ราคาเกือบหมื่นฮะ คุณรู้อยู่แล้ว ถ้าเป็นเก้าอี้นวดเก้าอี้สั่นพวกนี้มันจะราคาประมาณนี้
อ๋อ ค่ะ
วันนี้มีของแถมให้นะฮะ มีกระเป๋าใส่ของอเนกประสงค์ มีพัดลมแบบตั้งโต๊ะแบบพกพา มีเครื่องดูดฝุ่นแบบไร้สายให้ด้วย ทั้งหมดนี้คุณจ่ายแค่ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้น
โอ้โฮ
ราคานี้คือจ่ายสดที่หน้าบ้านได้เลยนะฮะ ไม่มีค่าส่งแล้ว
ค่ะ
แต่ที่ถือป้ายเนี่ยก้มไปหยิบเมื่อกี้ เพราะอยากให้ดูว่าใครมีบัตรเครดิตของธนาคารที่ร่วมรายการนะฮะ คุณผ่อนได้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์
ค่ะ
สาม เดือน แปลว่าเดือนละ
โอ้โฮ
หนึ่งพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะฮะคุณก็ได้เก้าอี้ไปนวดอยู่ที่บ้านสบายๆแล้ว
สบายมากเลย
ราคานี้
ค่ะ
ถูกกว่านวดแบบ สองสาม ชั่วโมงด้วยซ้ำนะฮะ แต่คุณจะได้เก้าอี้ไปนวดให้คุณตลอดไปเลยอาจัดไปฮะ
เออ ค่ะ
อยากได้ก็เบอร์โทรก็คือ หนึ่งสองห้าสอง ครับ หนึ่งสองห้าสอง โทรตอนนี้ได้เลยจ้า
ใช่แล้ว หนึ่งสองห้าสอง ไลน์ แอด แอท ช็อปวันสามสิบเอ็ด นะคะ ที่สำคัญคุณผู้ชมบอกเลยนะว่าของที่มีน้ำหนักหรือว่าชิ้นค่อนข้างใหญ่ปกติจะเสียค่าส่ง
ถูก
เยอะมาก แต่ว่าวันนี้ส่งให้ฟรีไปเลยที่สำคัญจ่ายเงินปลายทางได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตนั่งเลยได้ไหมพ่อแม็ก
อ่ะคุณคุณใบเตยนั่งรอก่อนเลย
ขอพิสูจน์แทนคุณผู้ชมว่ามันสบายจริงหรือเปล่าอ่า
รุ่นนี้คุณผู้ชมฮะเขาเป็นเก้าอี้หนังเนาะเนี่ยใส่ชุดแดงนี่ดูเป็นผู้บริหารสุดๆเลยนะฮะนี่เจ้าของบริษัท
ดูสมฐานะไหมคะเออ
อ้าว ซอชัดๆเลยนะฮะเนี่ย แล้วก็แน่นอนนะคุณผู้ชมฮะนี่เป็นหนังทั้งตัวแบบนี้นะ
ค่ะ
ด้านบนรุ่นนี้อัปเกรดมาให้นะฮะใครทันรุ่นเก่าบ้างรุ่นเก่าจะเป็นอีกแบบนะรุ่นนี้เขาจะอัปเกรดด้านข้าง
อ๋อ
นี่เสริมฟองน้ำชิ้นนี้มานะฮะรับศีรษะด้านข้างไล่ลงไปดูด้านล่างเลยคุณผู้ชมฮะตรงหลังอ่ะรับไว้นี่ตรงเอวนี่นะฮะก็รับด้านข้างด้วยส่วนสะโพกที่หลายๆคนต้องหาหมอนมารองนะฮะตรงนี้ก็บิ้วมาให้ที่นั่งกว้างขวางใหญ่โตตรงขานี่ก็เป็นฟองน้ำแบบสองชั้นแบบนี้ด้านล่างเลยฮะเป็นล้อแบบห้าแฉกรับน้ำหนักได้ถึงสองร้อยกิโลกรัมฉะนั้นอ่ะขออนุญาตนั่งเลยนะอ่ะผมนั่งให้ดูรอบหนึ่งด้วยผมเนี่ย
ค่ะ อ่า อืม
หนักเจ็ดสิบนะครับสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะเวลาเอนนะคุณเอนทิ้งน้ำหนักตัวไปได้เลย
ค่ะ อ๋อ
นี่สบายอ่ะอย่างนี้นะแต่ถ้าอยากสบายกว่านี้อยากนั่ง first class ใช่ไหมเพราะว่านั่งห้อยขาแบบนี้ต่อให้เอนหลังมันก็ยังรู้สึกไม่สบายนะฮะเอานี่ออกมาฮะดึงออกมาฟรับ
ค่ะ โอ้โห
พลิกออกมาฟรับกลายเป็นที่วางขาแล้วคุณ
ถ้าอยากจะพักสายตาสักนิดหนึ่งใครที่อยู่หน้าจอคอมหรือว่าใช้สายตาอ่านหนังสือทำงานนานๆพักสายตาแบบนี้ได้เลยนะคะเสร็จแล้วก็ลุกขึ้นมาทำงานต่อได้เมื่อกี้ที่พ่อแม็กบอกเมื่อกี้นะคะว่าฟังก์ชันเรื่องของเบาะในการรองรับสรีระต่างๆ
นี่ ถูก อืม
ขอ confirm เลยนะคุณผู้ชมว่าบางทีเรานั่งเก้าอี้ไปอ่ะเราจะรู้สึกได้เลยว่าตรงนี้มันไม่สบายตรงนั้นมันไม่สบายอ้าวคุณผู้ชมตอนนี้สายแน่นมากเลยนะคะบอกเลยใครที่อยากจะได้เก้าอี้ผู้บริหารดีๆไปใช้ต้องรีบโทรมาหนึ่งสองห้าสอง
เป็นไงฮะ อ่ะ อ่ะ
หนึ่งสองห้าสองวันนี้นอกจากเก้าอี้เราได้อะไรอีกคะพ่อแม็ก
เป็นกระเป๋าเก็บของอเนกประสงค์ฮะเป็นพัดลมตั้งโต๊ะแบบพกพาเป็นเครื่องดูดฝุ่นแบบไร้สายได้ครบหมดเลย
อ่า
สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ นะฮะผ่อนได้นะฮะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สามเดือนก็เดือนละพันกว่าบาทเท่านั้นเองมีไม่เยอะนะมีแค่เก้าสิบตัวเท่านั้นนะฮะ
ค่ะ
นี่เรายังมาไม่ถึงไฮไลท์เลยนะเอาเบอร์โทรก่อนนะหนึ่งสองห้าสองนะฮะเบอร์นี้โทรง่ายฮะหนึ่งสองห้าสองเลขสี่ตัวเท่านั้นไฮไลท์อยู่ตรงนี้ฮะคุณใบเตยนิดนึงนะ
ค่ะ
คุณผู้ชมฮะขออนุญาตหันด้านข้างให้คุณผู้ชมดูหน่อยหลายคนสงสัยเฮ้ยมันจะสั่นได้ไงไม่เสียบปลั๊กนี่ฮะเขามีเป็นสาย
อ่า ค่ะ
ยู เอส บี แบบนี้คุณก็สามารถที่จะเสียบเข้ากับ
เฮ้ย
power bank ก็ได้หรือว่าจะเสียบเข้ากับ wall charge คือที่ชาร์จโทรศัพท์มือถือก็ได้แล้วคุณก็กดเลยฮะ
อ่า
สั่นไหมฮะ
สั่นแล้วค่ะ
อ่าก็จะสั่นอย่างนี้เลยอันนี้ก็ฝากคุณใบเตยถือไว้หน่อย
แสดงว่า เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปหาที่วางให้มันอยู่ใกล้ปลั๊กอะไรแบบนี้เลยใช่ไหมคะ
สั่นแล้ว ขออนุญาตหมุนคืนนะ ไม่จำเป็นนะ
ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยพ่อแม็กกับการใช้ power bank ได้ด้วยอ่ะ
ถูก
แล้วสบายมากตอนนี้ขออนุญาตนั่งพักสบายๆชิลๆไปเลยแล้วกันนะพ่อแม็กเชิญต่อได้เลยค่ะ
จ้ะ คือเรื่องของการที่มีระบบสั่นเพื่อการผ่อนคลายอย่างเงี้ยคุณผู้ชมฮะเขาจะช่วยให้เวลาที่บางทีเนี่ยตอนกลางวันอ่ะเรามีเวลาน้อยแต่เราอยากจะคลายเมื่อยคลายล้าแล้วก็อยากจะหลับให้ลึกหลับให้เร็วฮะเปิดระบบสั่นควบคู่ไปด้วยฮะจะทำให้คุณสามารถที่จะหลับได้อย่างสบายมากยิ่งขึ้นแน่นอนมันเป็นเก้าอี้เหมือนเก้าอี้ผู้บริหารแปลว่าคุณสามารถที่จะเอาเขาไว้ได้ทุกที่
อืม ค่ะ ค่ะ
จะไว้ที่ออฟฟิศก็ได้นะหรือบางคนก็ทำเป็นงานกิจการส่วนตัวเนี่ยนะฮะก็เอาไว้นั่งนับเงินนับทองนับตังค์หลายๆคนที่ต้องนั่งนานๆอย่างเช่นพวกทำงานคอมพิวเตอร์ทำงานออกแบบฮะก็จะเลือกใช้ Bruno นี่แหละจัดไปได้เลยฮะเก้าอี้หนึ่งตัวปกติราคาเป็นหมื่นฮะวันนี้จ่ายแค่ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น
ค่ะ
กระเป๋าเก็บของมีให้พัดลมมีให้เครื่องดูดฝุ่นมีให้ทั้งหมดเนี่ยจ่ายแค่ สามพันสี่ ร้อยเก้าสิบ ฮะ
คุ้มมากเลย
ราคานี้ส่งฟรีด้วยนะครับ หนึ่งสองห้าสอง ฮะ หนึ่งสองห้าสอง ผ่อนได้ด้วยฮะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สามเดือนก็เดือนละพันกว่าบาทเท่านั้นเองของแถมขออนุญาตให้ดูอย่างหนึ่งได้ไหม
ค่ะ อ่า
มันจะมีกระเป๋าเก็บของอเนกประสงค์ เป็นเครื่องดูดฝุ่นแบบไร้สาย อันนี้ให้ด้วย เตรียมฝุ่นมานิดหน่อยฮะ ดูดฝุ่นให้ดูสักรอบได้ไหม
อ้าว
อ่าฝุ่นอยู่ข้างล่าง ฝุ่นอยู่ข้างล่าง ฝุ่นอยู่ข้างล่างเห็นไหม
คือจะบอกคุณผู้ชมว่าของแถมเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าเราเอาอะไรมาแถมก็ได้นะคะเพราะว่าถ้าหากว่าแถมไปแล้วคุณผู้ชมก็ต้องใช้ได้จริง
ถูก เนี่ย
อุ้ยดูดหมดแล้วเหรอ
ดูดฝุ่นผมเอาไว้ใช้ในรถนะ มันไม่ต้องแบบ ไม่ต้องเสียบสายไง มันเป็นแบบชาร์จแบตอ่ะคุณ
อ่า
เนี่ย เรียบร้อยสะอาดแล้วฮะ เนี่ย อันนี้แถมให้ด้วยฟรีๆจ้า
อันนี้คือดีมากๆเลยนะคุณผู้ชม เพราะว่าเวลาที่มันมีฝุ่นอยู่ตามซอกเนี่ย
ถูก
ตามเบาะตามอะไรต่างๆบางทีนั่งสบายเกินกินขนมขนมหกลงไปก็สามารถดูดฝุ่นได้เลยด้วย
อ่า อ่ะย้ำอีกครั้งใครอยากได้เก้าอี้นวดนะฮะ ที่มาพร้อมกับสไตล์ผู้บริหารนะฮะ
ค่ะ
จัดไปได้เลยฮะ เบอร์โทรคือ หนึ่งสองห้าสอง ครับ หนึ่งสองห้าสอง จ่ายสดก็ได้ รอจ่ายเงินที่หน้าบ้านหรือว่าจะผ่อนก็ได้นะครับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สามเดือนเลยจ้า
นี่อย่าลืมรีบโทรเข้ามานะคะ บอกแล้วว่าเราอาจจะคิดว่าไม่จำเป็น แต่มันจะเป็นกว่าที่เราคิด เพราะฉะนั้นโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาฝากคุณผู้ชมในรายการเรื่องใหญ่รายวันวันนี้โทรเลย หนึ่งสองห้าสอง นะคะ ตอนนี้กลับไปเจอกับพี่ออฟกันต่อเลยค่ะ
ขอบคุณครับ ใครสนใจนะครับ กดเลยครับ หนึ่งสองห้าสอง นะครับ โปรดีแบบนี้ต้องที่นี่นะครับ คุณผู้ชม อ้าว เดี๋ยวเรื่องของเรานะฮะ รอคิว แปด ปี เดี๋ยวตามกันต่อในช่องทางออนไลน์นะครับ คุณผู้ชมนะครับ มีประสบการณ์อย่างไรส่งคอมเมนต์มาได้นะฮะ ระบุมาหน่อย